ขายของออนไลน์ใช้โทรศัพท์มือถือแค่เครื่องเดียว มีเวลาอยู่กับครอบครัว ก็อยากจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเรียนออนไลน์นะคะ ก็ปกติแล้วไม่ได้เป็นคนเล่นโซเชียล ก็อย่างเก่งก็ไถฟีดกับ Facebook อย่างเดียว มาเจอคอร์สเรียนออนไลน์ บนโลกออนไลน์ปุ๊บเนี่ย ก็เลยลองเข้าไปเรียนดู ถามว่าเก็บอะไรความรู้จากบนโลกออนไลน์ได้บ้าง การเรียนเก็บได้มากมายก็คือเป็นคอร์สเรียนที่พลิกชีวิตของเราจริงๆ จากที่เราตกงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนตอนนี้เราได้มาเป็นแม่ค้าออนไลน์แล้วนะคะ อย่างเต็มตัวนะคะ ก็พลิกชีวิต ถามว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยให้อะไร ให้ความรู้เรา เปิดสมอง เปิดสมองของน้ำเลยนะคะ เปิดสมองของน้ำเลยว่า เฮ้ย มันยังมีอีกอาชีพหนึ่งบนโลกออนไลน์ที่เราสามารถทำได้รายได้ ตั้งแต่เดือนแรกเข้ามาทำงานจนถึงทุกวันนี้ สี่ เดือนกว่าแล้วค่ะ รายได้ทุกเดือนสามารถทำให้เราหายใจได้สะดวกขึ้น อ้าปากลืมตาได้มากขึ้น เพราะอะไร เพราะเรามีค่าเช่า ทุกอย่างปิดลงหมดเลย แต่บนโลกออนไลน์ยอดเยี่ยมมากนะคะ ก็เลยอยากจะทำคลิปนี้เพื่อมาเชิญชวนเพื่อนๆเข้ามาเรียนออนไลน์กัน มาเรียนกับน้ำนะคะ บ๊ายบายค่ะ